สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่เจ็ดเดือนกันยายนนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ time frame daily นะ ว่ากรอบราคาของ weekly นั้นหลายคนจำได้แล้ว ดูที่ daily ก็เห็น <laughs> โอเค วันนี้กรอบราคาของ daily ยังเป็นที่เดิมนะคะ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดสามเจ็ด ด้านล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหกแปดแปดจุดหกเก้า นั่นเองนะครับ แล้วเมื่อวานนะครับ ราคาเหมือนตามที่เรามองไว้อยู่นะครับ ว่า rebound ขึ้นแถวแถวหนึ่งเจ็ดไม่เกิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ไม่ยืนเนี่ย ตบลงไป test หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า แน่นอน ไม่ใช่ เออ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า แน่นอน <laughs> ความแน่ของเขานี่แหละหลุด หลุดกรอบสี่ชั่วโมงเมื่อวานเลยนะ ลงไปข้างล่างโน่นเลยนะครับ ถึงสุดระยะสวิงแล้วเลยระยะสวิงไปอีกนะ โอเค แต่ว่าเขาก็เริ่มแบบว่าวันนี้เป็นยังไงต่อใช่ไหม คือยังไม่ได้หลุดกรอบเดิมที่หนึ่งหกแปดแปดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนเอ่อ Blue Dot เนี่ยมาหลายวันแล้วนะ แต่ยังดันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ ที่ Daily วันนี้นะครับ แรงซื้อยังไม่ค่อยมีหรอก แต่แรงขายเนี่ยก็แบบเหมือนมี direction มาแต่ยังเล็กๆอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นผลมาตั้งแต่แบบเมื่อคืนลงค่อนข้างแรง แล้วก็เมื่อเช้าลงต่อนั่นเองนะคะ มันก็เลยแบบฟื้นมาเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงตลาดนิวยอร์กเนี่ยมาลุ้นกันใน time frame ย่อยนะว่าแรงซื้อจะฟื้นบ้าง อ่า สี่ชั่วโมงฟื้นมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็แท่งก่อนหน้านี้แรงซื้อเขาก็ค่อนข้างที่จะก่อตัวมาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่ถึงกับเต็มที่ เพราะฉะนั้นรอดูแท่งถัดไปด้วยนะครับ แท่งถัดไปมาต่อนี้ก็มีโอกาสที่จะ rebound ตัวสูงขึ้น แต่ถ้ายังไม่มาต่อเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับ resistance ล่าสุดที่เขาจ่อจะ test อยู่ เมื่อวาน หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า เป็น support วันนี้ turn มาเป็น resistance นะคะ จ่อกำลังจะ test อยู่เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีโอกาสไหมนั่นเองนะคะ ถ้าเรามองเราก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะ test หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็อาจจะขึ้นมาได้ถึงตรงนี้เลยเหมือนกันนะวันนี้ <laughs> อันนี้คือบอกเลยว่ามุมมองส่วนตัวล้วนๆนะคะ <laughs> มีโอกาสขึ้นมา test ได้ถึงระดับนี้อยู่เหมือนกันนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าจุดสองสอง นะคะ อันนี้คือมุมมองของ สี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็คือเจาะมาจะ test เมื่อวานเห็นตัวอย่างเมื่อวานไหมเจาะจะ test หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นี่แหละนะครับ แต่ว่า test ลงเนาะ มาใกล้จะถึงอีก ยี่สิบ เมตรจะถึงแล้วถอยกลับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ระวังถอยกลับใน time frame ย่อยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูการถอยกลับเขาด้วยนะ ว่าถ้าถอยแล้วเนี่ยระยะไหนไม่ควรหลุดระยะไหนถึงจะมีโอกาสแบบพุ่งปรี๊ดไป ชน resistance อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าถอยกลับแล้วเนี่ยหมดแรงแล้วเนี่ย ไม่ชนแล้ววันนี้อะไรทำนองนี้ก็ว่าไปอย่างว่าไปอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะกรอบราคาของ สี่ ชั่วโมงเองอะด้านบนมุกเป็นที่เดิมเมื่อวานนะครับ หนึ่งเจ็ดสองหกจุดหกสอง แล้วก็ด้านล่างเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าจุดห้าสอง ซึ่งมันหลุดลงมาแล้วนะคะทุกคน พอมันหลุดลงมาแล้วเนี่ย มันก็ turn มาเป็น resistance ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกำลังเล็งหาแนวใหม่อยู่นะคะ ว่าตรงไหนจะเป็น support ใหม่ของ time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ resistance อันใหม่ของ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น resistance ที่อยู่ใกล้ๆคุณตอนนี้คือ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ถัดมาคือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เหมือนที่เราบอกว่ามีโอกาส test นั่นแหละนะ ถัดจาก หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ขึ้นมาอีกก็เป็นที่เดิมนะครับที่ หนึ่งเจ็ดสองหก นะคะ อ่ะวันนี้บอกด้านบนว่ามีโอกาสที่จะ เฮ้ยมาเขาขึ้นมาสร้าง balance ฝั่งขาขาขึ้นได้ไหมหรือแบบจะกลับแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มีลุ้นไหมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถัดขึ้นไปนะคะก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับแล้วสุดระยะสวิงรายวันวันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสามจุดห้าสอง นะครับ แล้วมาดูที่ เอช หนึ่ง นะปัจจุบันน่ะราคาพยายามปีนเอ่อ resistance ของ เอช หนึ่ง ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ขึ้นมานะครับแล้วพยายามจะเจาะเข้าไป test ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ซึ่งมันสัมพันธ์กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้เนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าตรงนี้เป็น resistance พอดีนะครับก็รอดูจบแท่งสี่ชั่วโมงดีกว่าว่าเอ้ยจะ test เลยหรือแบบย่อแล้ว test นะประมาณนี้โอเค ถ้าย่อแล้ว test เนี่ยมาดูหน่อยซิว่าตรงไหนจะเป็น support แรกในกรณีที่แบบเฮ้ยเนี่ยอีกไม่กี่อึดใจจบแท่งแล้วแบบ ขอย่อก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะครับเพราะว่ามาดูที่ เอ็ม สิบห้า นะตอนนี้กำลัง test L แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของมันพอดีเลยนั่นเองนะคะก็พยายามขึ้นเยอะมากเพราะว่า ใน time frame ย่อยนะต้องบอกเลยว่าแรงซื้อมันค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็ปริมๆจะจบแท่งไงมันก็เลยแบบโอ้โหมาใกล้ขนาดนี้ก็วัดใจอยู่ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าราคานะครับ มีการชะลอแล้วถอยลงมาก่อนเนี่ยระดับ เอ่อแรกที่เป็น support ก็เห็นอยู่แล้วละตรงนี้มันเลยขึ้นไปก็ถ้าย้อนลงมาก็หนึ่งเจ็ดศูนย์สามนี่แหละนะ support แรกถัดมานะคะคือตรงนี้นะคะแถวๆหนึ่งหกเก้าเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหกเก้าเก้าจุดหกเก้านะครับโอเคอันนี้คือระดับถัดมาที่ราคามีโอกาสถอย ลงมาแล้วแบบเฮ้ยเผื่อไม่ผ่านจุดนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า แท่งราคาเนี่ยตอนนี้ เอ็ม สิบห้า เนี่ยขึ้นมาอยู่เหนือรั้วแล้วแต่เขาแค่ขึ้นไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อยแค่นั้นเอง เออสามสิบก็ปีนขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของ เอช หนึ่ง เนี่ยกำลัง test นั่นเองเพราะฉะนั้นก็เวลา test จบเนี่ยก็ระวังแบบถอยนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นระดับ support เมื่อกี้เราบอกใกล้ๆคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม แล้วก็ หนึ่งหกเก้าเก้าจุดหกเก้า แล้วนะ ตามลงมานี่คือ support ล่างนะคะของ Time Frame เอช หนึ่ง ที่เป็น low ล่าสุดที่ลงไปติดตั้งแต่เมื่อเช้านะครับที่ หนึ่งหกเก้าหนึ่งจุดสองหนึ่ง นะคะ โอเค ทีนี้เราเห็น support ที่อยู่ใกล้ๆแล้วนะ มาเช็ค support ล่างดีกว่า ถัดลงไปจากนั้นก็เป็น support daily ที่ หนึ่งหกแปดแปดจุดหกเก้า นะคะ ซึ่งราคาทองคำต้องบอกเลยว่า time frame ใหญ่ทุกแล้วจนถึง เอช หนึ่ง เนี่ยยังเป็นขาลงนะครับ ขาลง ขาลงหมดเลย เออ <laughs> ขาลงถึง เอ็ม สิบห้า เลยละจ้ะ แต่ว่ามีลุ้นแค่ว่า สิบห้า จะเริ่มปีน แอล เอ สองร้อย แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ผ่านจุดจุดนี้นะครับ อาจจะ test หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ถึง ถึงแหลมขึ้นมาได้ถึง หนึ่งห้า เนี่ย ถ้ามันไม่ยังไม่ผ่านบริเวณนี้ก็ระวังราคาจะแบบยังทรงตัวอยู่ด้านล่างชิดชิด support ล่างของ Time Frame Daily ได้อยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าผ่านจุดจุดนี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะแบบค่อยๆทยอยไต่ระดับขึ้นไปเพื่อที่จะ rebound ตัวสูงขึ้นประมาณนี้นะคะโอเค เพราะฉะนั้นเราก็เผื่อไว้ก่อนนะ เป็นขาลงที่แข็งแรงอยู่แล้ว เราก็เผื่อไว้ก่อน ที่จะเช็คระดับถัดไปของ support นะคะแล้วก็สุดระยะสวิงด้านล่าง ถัดลงไปอีกคือ หนึ่งหกแปดศูนย์ นะ ระยะอันตรายนะครับ หรือว่าระยะวัดใจของ Time Frame Weekly นั่นเองนะครับ ซึ่งแบบว่าลงมาแล้วก็ติด แล้วก็นะลุ้น หลายคนลุ้นอยากให้หลุดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหกหกสองจุดสามหก นะคะ โอเค ทีนี้เราเห็นภาพแล้วล่ะนะคะ ว่าตอนนี้นะครับ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะกำลังอยากจะสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นนะคะ แต่ว่าระยะที่เราแบบมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test ได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์เก้า ถึง หนึ่งห้า ถ้าขึ้นไป test แล้วยืนบริเวณนี้ไม่ได้เนี่ย ขาลงก็อาจจะยังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าถ้าเริ่มปีนได้เนี่ยก็คือแบบเฮ้ยขาขึ้นเริ่มที่จะแบบมีความหวังว่ามันจะ rebound ตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเช็คทีละระดับของตัวของเอ่อ resistance กับ support เนาะ แล้วก็ที่ สี่ ชั่วโมงตอนนี้คือแรงซื้อมันตั้งเขามา แต่มันยังไม่ได้เต็มที่เนาะ และอีกแท่งถัดไปมันจะจบแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเฮ้ยแรงซื้ออาจจะฟื้นมาเล็กๆใน time frame นี้เท่านั้นนะครับ แต่ time frame ใหญ่อย่างอย่างตัวของเอ่อ daily เนี่ยยังยังยังไม่ค่อยมานั่นเองนะคะ โอเคเนาะวันนี้เห็นภาพตามนี้อย่าลืมเช็คข่าวด้วยนะ มีข่าวช่วงสามทุ่มนะครับ มีข่าว speak ของเอ่อสมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี นะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย